อย่างที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถ้ามองไปเรื่องของปัจจัยที่มันทำให้เกิดน้ำท่วมเกิดน้ำหลากมาจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่บ้านเราอย่างเดียวแล้วค่ะมันก็เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือการจะต้องร่วมมือกันจับมือกันเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ ครับ
พูดคุยกันให้ชัดเจนเลยว่าจะทำยังไงดีที่ต่อจากนี้มันจะเป็นความร่วมมือกันแบบระยะยาวเลยและตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะคะเพราะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเดินหน้าลุยเต็มที่ค่ะกับการที่จะไปพูดคุยกับทางเมียนมาแล้วขอความร่วมมือว่าจะต้องบริหารจัดการน้ำร่วมกันต่อจากนี้นะคะ
ครับ
คุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านบอกเลยนะคะว่าทั้งสปป.ลาวทั้งเมียนมาทั้งเวียดนามและก็ไทยเราเองต่างก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากที่มันเกิดขึ้นก็เลยมีการหารือกันกับสถานทูตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะคะและล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะท่านก็ได้มีการโทรศัพท์หารือกับทางคุณตันช่วยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาด้วยเพื่อจะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนต่อกันในอนาคตนะคะท่านบอกว่าสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเมียนมาเองจะต้องหามือหาความร่วมมือด้วยกันค่ะว่าจากนี้ไปเราอาจจะต้องขยายพื้นที่ในการรับน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในบริเวณตอนเหนือของไทยซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในเมียนมาเองเขาก็หนักมากเพราะว่าพายุไปเข้าเขาเต็มๆถ้าเทียบไปถ้าระหว่างเรากับเขาเนี่ยเขาน่าจะหนักกว่าตอนนี้ทั้งสองสถานทูตจึงกำลังอยู่ระหว่างการเร่งประสานงานกันเพื่อจะให้หน่วยงานด้านน้ำของทั้งสองประเทศหารือกันในเรื่องของรายละเอียดด้านเทคนิคแหละค่ะว่าพื้นที่ใดของแต่ละประเทศจะใช้พื้นที่นั้นเป็นจุดในการขยายพื้นที่รองรับน้ำได้อีกถือเป็นความร่วมมือต่อกันได้ในอนาคตนะคะ
ครับ คือสถานการณ์น้ำที่วิกฤตของทุกประเทศนะ แล้วก็ในโดยเฉพาะรุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย ก็คือตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยในเมืองท่าขี้เหล็ก ครั้งนี้ร้ายแรงในรอบ สามสิบ ปีนะฮะ ซึ่งแม้แต่จะขุดลอกท่อและเก็บกวาดขยะออกไปก่อนฤดูฝนแล้วเนี่ย แต่ด้วยสถานการณ์ที่ฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันตามมาบริเวณแม่น้ำสายนะครับ ซ้ำแล้วยังมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำแม่น้ำแม่สายอีก จากนั้นเนี่ยทั้งทั้งฝ่ายไทยและพม่าเนี่ยในหลายพื้นที่เนี่ยก็ทำให้มีปัญหาของแม่น้ำเนี่ยคับแคบลง
ค่ะ
ทำให้เกิดตื้นเขินเป็นการซ้ำเติมปัญหาการระบายน้ำในแม่น้ำแม่สายมากยิ่งขึ้น ดังนั้นในระยะยาวเนี่ยก็จะเสนอความร่วมมือด้านบริหารจัดการน้ำผ่านกรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงล้านช้าง เอ็ม แอล ซี ต่อไป
อืมท่านบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดถ้าเริ่มต้นจากการหารือร่วมกันได้สุดท้ายมันจะเกิดการแก้ไขปัญหาในระยะยาวกันต่อไปนะคะฟังเสียงจากท่านมาริศรัฐมนตรีต่างประเทศกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่ได้พูดคุยกับทางทางการของพม่าและลาว แล้วก็ทราบว่าเขาเองก็ประสบกับปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมมากเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจใจ ยังคง พยายามผลักดันให้มีการได้พูดคุยกันในในในผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านเทคนิคนะครับ เพราะว่าปัญหาการแก้ไขน้ำท่วมเนี่ยต้องลงไปถึงรายละเอียดที่เป็นเรื่องทางเทคนิคว่าจะมีพื้นที่ไหนสามารถปรับให้เป็นพื้นที่รับน้ำได้มากยิ่งขึ้น อันนั้นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองการแก้ไขปัญหาทางเทคนิคเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผมได้สั่งการไปแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ได้มีโอกาสพบกับท่านอาจารย์ณรงค์ชัยกฤษณเสรณี ซึ่งท่านเป็น นายกหรือประธานของแม่โขงอินสติทูตที่ที่เราสร้างกันขึ้นมาโดยความร่วมมือกับประเทศหลายประเทศที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของน้ำการบริหารจัดการน้ำ ก็ ผมได้ผมได้สั่งการไปแล้วว่าขอให้ทาง กรอบในทุกกรอบที่เรามีอยู่กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำได้แก่แม่โขงอินสติทูตที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับแม่โขง แม่กลุ่มแม่โขงกับ สหรัฐแม่โขง กับ ญี่ปุ่นและแม่โขงกับเกาหลีนะครับรวมทั้งแม่โขงล้านช้างซึ่งซึ่งมีประเทศจีนเนี่ย เป็นสมาชิกอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะมีความร่วมมือกันในหลาย ๆ ประเทศเป็นสิ่งจำเป็น และจะจะต้องทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมให้ได้ ผมทราบว่าแม่โขงอินสติทูตเนี่ยมี มีองค์ความรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้ว และเมื่อบวกกับองค์ความรู้ที่ประเทศสหรัฐเกาหลีและญี่ปุ่นมีรวมทั้งจีนด้วยนะครับ จะสามารถทำให้เราทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาการ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น